สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันจันทร์ที่ 24 กรกฎาคม 2023 กันอีกครั้งนะครับ ความจริงคือ คริสเตียนเป็นผู้ชอบธรรม บริสุทธิ์ดีพร้อมเหมือนพระเยซูคริสต์แล้ว โดยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมอีกแล้ว ความจริงไม่ใช่ความรู้สึกเสมอไป ความรู้สึกอาจไม่ตรงกับความจริง แต่ความจริงก็ยังคงเป็นความจริงไปตลอด พระเจ้าตรัสอย่างนั้นแหละ จึงได้บอกเราว่า ผู้ชอบธรรมของเราคือคริสเตียน จะดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อศรัทธา ไม่ใช่ตามองเห็น หรือความรู้สึกในสิ่งที่สามารถจับต้องมองเห็นได้ แต่เขาจะเชื่อศรัทธาและวางใจข่าวดีแห่งความสำเร็จที่พระเยซูคริสต์ได้กระทำบนไม้กางเขน ด้วยการสิ้นพระชนม์และเป็นขึ้นจากตาย ในพระธรรมโรมบทที่ 1 ข้อที่ 17 ได้บอกว่า เพราะในข่าวดีนั้น ความชอบธรรมจากพระเจ้า ก็ได้รับการเปิดเผย เป็นความชอบธรรมซึ่งเริ่มต้นด้วยความเชื่อ และนำไปสู่ความเชื่อตามที่มีเขียนไว้แล้วว่า คนชอบธรรมจะดำรงชีวิตโดยความเชื่อ พระเจ้าอวยพระพรครับ